หลายคนใจร้ายมากเลย
ทำไมอ่ะ
ถามว่าครูอาครูหนูวัดความยาวรอบรูปไม่ถูก มีนะห้องนี้ครูครับผมวัดความยาวรอบทำไมไม่ทำมาวัดความยาวรอบรูปไม่ถูก
ผมทำมาแล้ว
มาน้องเป่าเป่า
เป
เป่า
ได้ออกคลิปแล้วเปา
ทำเฮีย
เปาใจเหรอ
เร็วๆบอกมาเร็วๆจะสอนการวัดความยาวรอบรูปครับเร็วๆมา
เอาทำไม ของความยาวขนาดนั้นได้ไหมผม
อ่ะไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไหมครับ
หน้าเหลี่ยม
หน้าเหลี่ยม
จิตใจก็เหลี่ยม
ฮะใจมันเหลี่ยมอยู่แล้ว นั่นเองครับดึงปกโอ๊ยขอโทษขอโทษ มาเร็ว นั่นเลยครับไม่ครับ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมถูกไหมลูก
ครับ
เปล่า
อันนี้คือด้าน
ตรง
ตรง
ด้านนอน
ด้านนอน
ด้านยาว
ด้าน
รัศมีเอ้ยศูนย์กลาง
รัศมี
อันนี้ยาวหรืออันนี้สั้น
อย่า
อันนั้นสั้น
อันไหนสั้น
อะไร
รัศมี
เดี๋ยว
รัศมี
หันไป
รัศมี
อันนี้กว้างหรือยาว
กว้าง
กว้างอันนี้ด้
ยาว
ยาว
านยาวนะครับกว้างกับยาวใช่ไหมครับ เป็นไรอะ ความยาวรอบรูปหมายถึงถ้าเป็นสี่เหลี่ยมต้องเอากี่ด้านมารวมกันครับนักเรียน
สี่ด้าน
สี่ด้าน
เอาด้านนี้บวกด้านนี้บวกด้านนี้แล้วก็บวกด้านนั้นถูกไหมครับรวมเป็นกี่ด้านครับ
สี่ด้าน
เห็นด้านหมดใช่ไหมลูกเห็น
เหมือนว่าตัวเองเลย
นะครับก็เอาด้านนี้บวกด้านนี้บวกด้านนี้แล้วก็บวกด้านนี้ถูกไหมฮะโอเคแปลว่าอันนี้คือสี่เหลี่ยมก็คือความยาวรอบรูปถูกไหมครับ นั่นนี่มีไม้สักอันไหม
ไม้อะไร
เอาไม้มาเนี่ย
ไม้ไหนอะ
กรุงเทพมหานคร
ไม้ไหนอะคุณ
เอามาโอเค
โอ้ไม้ผมไป
ไม้โคตรดีเลย
นั่นเลยครับคราวนี้เป็นสามเหลี่ยมบ้างสมเฮ้ยไม่อันนี้คุณตัดนะครับตัดเป็นสามเหลี่ยมถูกต้องไหมฮะ สามเหลี่ยมก็จะมีด้านนี้ด้านนี้แล้วก็อันนี้ถูกต้องไหมฮะ สามเหลี่ยมแปลว่าต้องบวกกันกี่ด้านครับ
สามด้าน
ถ้ามีอันนี้อันนี้และอันนี้ถูกต้องไหมฮะถูกไหมอันนี้เข้าใจไหมถามก่อนคำถามแรก
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
มีใครไม่เข้าใจยกมือ ทำไมไม่เข้าใจบอกไม่ได้ดู อ่ะเอาคืนไป
เอามา
กรุงเทพมหานคร
ปัง
อ่ะเมื่อกี้ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็คือเอาด้านนี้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 บวกกันถูกต้องไหมครับถ้าเป็น สามเหลี่ยมก็คือนี้นี้นี้บวกกันถูกต้องไหมฮะ มีสูตรไหม จริงๆมันไม่มีสูตรหรอกแต่ครูคิดสูตรให้ อ่ะ ความยาวรอบรูป
โอ้
สี่เหลี่ยม
โอ้โหอ่านโคตรออกเลย คุณครับอ่านว่าอะไรอ่ะครับ
อ่านไม่ออกหัก10
อ๋ออะไรครับ
ออกครับความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยม
ความยาวรอบรูป
รูปอะไรครับ
สี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
เก่งมากครับความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ ด้านอะไรครับ
ด้านเหลี่ยมครับ
เอาอะไรครับเอาก็ได้เอาอะไรครับ เอาทั้งสี่ด้านมา
บวกกัน
บวกกัน
ครูครับ ไอ้นั่นผมเห็นว่าเททั้งสี่ด้านมาบวกกันอ่ะ
โว้ย
เต็ม
ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม
โอ้โหอ่าน
อ่านออกไหมครับ
ออกครับ
อ่านออกครับ
อ่านว่า
ความยาวรอบรูปครับ
ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
เท่ากับอะไรครับเอาอะไรครับเอาทั้งสามด้านมาบวกกัน
เอาทั้งสี่ด้านมาบวกกัน
เห็นไหมฮะ
อ่านไม่ออก
10 แต้ม
ไม่
อ่านดูดิ
อ่านไม่ออก
เอาความยาว
5 คะแนน
เอาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมมาบวกกัน
เอาความยาวรอบรูปทั้งกี่ด้านครับ
สามด้าน
มาบวกกันครับ
มาบวกกันเพราะฉะนั้นครับจดครับ
โอ้กู
จดความ ยาว
ไม่ใส่เขียนยังไงนะ
รอบ รูปสามเหลี่ยมเท่ากับ อะไรครับ
โอ้ยอันนี้พอใช้ได้บ้างนะผม
อะไรนะ
อันนี้พอใช้
เอา ทั้ง
ว้าวว้าว
สามด้าน
สาม
มาบวกกัน
ว้าวทั้งสามด้าน
ด้าน มา
มา
หน้าด้าน
บวก
เบา
บวกกันครับอ่ะ
เอา
นักเรียนจดสูตรข้อแรกก่อนครับ
ความยาวสามเหลี่ยม
จดตรงวิธีทำครับลูกจดตรงวิธีทำได้เลย
หน้าเท่าไหร่ครับ
หน้าที่อะไรครับหน้าที่26 27ครับ นักเรียนครับข้อ1กับข้อ6นะครับข้อถามความยาวรอบรูปนักเรียนเขียนสูตรให้ครูเรียบร้อยนะบรรทัดแรกเป็นสูตรนะครับ
โยโย่
นักเรียนเห็นเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ไหมครับ นักเรียนจะเขียนว่าสูตรความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเครื่องหมายอะไรครับเท่ากับแล้วก็เขียนต่อถูกต้องไหม เครื่องหมายเท่ากับวางตรงกับเครื่องหมายเท่ากับข้างบนครับสามด้านของมันมีใครบ้างด้านแรกที่เรารู้คือใครครับ
โยโย่
3.1 ไอ้ 3.8 ต่อไป
4.5
บวกอะไรครับ นักเรียนครับมันมีเครื่องหมาย ที่บอกว่าอะไรครับด้านสองด้านนี้ทำไมครับ
เท่ากัน
เท่ากันแปลว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่ด้วย
4.5
4.5 นักเรียนก็บวกอะไรครับ 4.5 เข้าไป 4.5 บวก 4.5 เป็น
9
9 9 บวก 3.8 เป็น
9 บวก 3.8
12.8
12.8 เซนติเมตรครับ โอเคไหมข้อแรกนักเรียนต้องทำ pattern แบบนี้เพราะเขาบอกว่าวิธีทำถูกต้องไหม
โอ้ยโยมือเจ็บมือ
นักเรียนครับข้อที่6ข้อที่6นะครับ อันนี้ข้อที่6นักเรียนเขียนสูตรเหมือนเดิม เมื่อเขียนสูตรเสร็จปั๊บความยาวสามด้านอันนี้ง่ายหน่อยเพราะโจทย์ให้มาครบถูกต้องไหม
เอ้าโย ทำไมทำงี้อ่ะ
นักเรียนเห็นทั้ง3ด้านเขาให้มาครบถูกต้องไหมฮะก็4บวกอะไรครับ 3.5 บวกอะไรครับ 6.4 ใช่ไหมครับ อันนี้4บวก6เป็น4บวก6เป็น
10
4บวก6เป็น10 10บวก3เป็น
13
13 ใส่จุด5บวก4เป็น
9
13.9 เซนติเมตรครับจบข้อที่ 6 อันนี้คือเทคนิคการบวกเลขให้เร็วขึ้นเฉยๆสำหรับนักเรียนที่บวกเลขไม่ทันก็คือบวกเลขแมปให้หาหลัก10ให้ได้ก่อนถูกไหมฮะหลังจากนั้นก็ค่อยมาบวกทศนิยมแต่ถ้าใครมีความ skill สูง นะครับ อ่ะก็ทำของนักเรียนได้เลยโอเคไหม ใครไม่เข้าใจยกมือ
อย่าเพิ่งลบนะครับ
ตรงไหนครับน้องเงิน
ไม่ไรครับ
ครูไม่ลบนะครับครูไม่ลบนะครับ
โอ้โห อะไรอ่ะผมไม่รู้ว่าครูหยิบแปรงลบกระดานไม่
เอาไม้ ไม้
ใช่เอียวหมอไม้ไม้ไม้
อย่าเพิ่งรอดนะครับนักเรียนครูขอนะครับไปเปิดหน้าถัดมาก่อนครับคราวนี้รูปนี้ครับเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยแต่เขาสั่งหาอะไร ความยาวรอบรูปถูกไหมฮะ ยากมากนักเรียน
โอ้
เอาไม้บรรทัดวัด <laughs> วัดแต่ละด้านเลยลูกว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ
ยาว4 เซน
ด้านนี้ยาว4เซนนักเรียนเขียนบอกด้านนี้ยาว4เซนด้านนี้ยาวมันจะมาเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมลูก มันให้มาแบบโล่งโจ้งเลย ด้านนี้นักเรียนว่าเสร็จยาว4เซนนักเรียนเขียน4เซนด้านนี้ยาวเท่าไหร่คะน้องฟ้า
ไม่รู้ครูยังไม่ได้วัด
วัดสิคะวัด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 
วัดอันไหนน่ะ
วัดบัว
วัดแล้วก็เขียนข้อมูลให้ครูด้วย
วัดของเงิน
3.5 ครับ
3.5 และด้านล่างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะครู
ด้านล่าง
5.5
5.5 เมื่อนักเรียนได้ข้อมูลเสร็จปั๊บนักเรียนก็ ทำการอะไรครับเขียนสูตรแบบเดิมโอเคไหม โอเคไม่ได้กูจับ
แบบไหนอะครู แบบไหนอะ
ด้านล่างใช่ไหมครับมันให้มันพื้นที่2บรรทัดใช่ไหมลูกถูกไหม นักเรียนครับครูอนุญาตครับสำหรับหน้านี้ความ ยาวรอบรูป
ครูครับให้ผมเขียนแบบนี้นะ
สามเหลี่ยม เท่ากับอะไรครับ4บวก
ครูมันคือ 4.5 ครู
3.5 บวก 5.5
มันคือ 4.5
อันนี้เหรอ
ไม่เลข 4 อะครู
ไม่ใช่อีกข้อหนึ่งอ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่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 
อ่ะฮะ
อันนี้คือ 4.5 เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาครูขอโทษครับ 4.5 อ่ะนักเรียนก็เขียนเลยครับว่า 4.5 บวก 3.5 บวก 5.5 เท่ากับเท่าไหร่ครับ4บวก3เป็น
7
7 7ใช่ไหม7บวก5เป็น
12
12 เขียนก่อนนะ12เอา12ไว้ในใจ5บวก5เป็น
1
1เป็น10 3 13.5
5
มันเท่าอันนั้นเลยอ่ะ
ซม โอเคไหมครับ
อันนั้น 13.9
นักเรียนหน้าที่8ตรงไหนไม่เข้าใจยกมือเคลียร์ไหมครับเคลียร์ไหม เคลียร์บอเคลียร์บอ
เคลียร์
เคลียร์บอ
เคลียร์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 
โอ้
บอกก็บอก โอเค วันนี้นะครับ ทำ เขาบอกว่าหน้าที่29กับหน้าที่30นับช่องสี่เหลี่ยมเอา
ทำแล้วครับ
1 ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ1หน่วยพื้นที่
ทำแล้วครับ
ที่ครูฝากไปแกไปการบ้านไป
ทำแล้วครับ
ทำหรือยังจ๊ะ ทำแล้วโอเคนั้นจะได้ขึ้นพื้นที่สามเหลี่ยมได้ขอบคุณครับ ไม่น่าพูดเลยกู
ทำแล้วครับ
อันนี้เสร็จยัง เสร็จยังเสร็จยัง
ยังครับ
ให้เวลา2 นาที
ไม่ตก
นักเรียนดูนะครับในข้อนี้เขาถามว่าให้หาพื้นที่สามเหลี่ยมนักเรียนครับ สูตรครับ สูตร พื้นที่
เปิดหน้านี้
สามเหลี่ยมนักเรียนครูขออนุญาตใช้ตัวย่อนะจ๊ะ นักเรียนก็ใช้พื้นที่ใช้ตัวย่อได้พอทจุดแปลว่าพื้นที่นะครับ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมสูตรว่าอะไรครับเศษหนึ่งเลยครับ เศษ1ส่วน2คูณ
คูณ
1 ส่วน 2
ฐาน คูณ สูงครับ เศษนักเรียนต้องเขียนสูตรถุงนี้ทุกข้อนะครับในการทำงานส่งครูนะครับจำเป็นต้องเขียนทุกข้อครับ อ่ะ นักเรียนครับนั้นครูขอปรับหน่อยนะอ่ะสูตร พื้นที่ สามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2ครับคูณฐาน คูณสูงครับ นักเรียนครับ รูปอันเนี้ยนักเรียนเห็นตัวไหนที่สามารถตั้งฉากกับฐานได้ให้เขาเป็นสูงครับนักเรียนเห็นฐานไหมครับฐาน นักเรียนเห็นฐานไหมครับฐานเท่าไหร่
6 เซนครับ
ฐาน6เซนเก่งมากครับเพราะฐานฝั่งนี้6เซนใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะแทนที่เลยครับว่าเศษ1 2คูณฐาน6เซนสูงเท่าไหร่ลูก
สูง5
นี่ไงครับตั้งฉากครับสูงกลายเป็นเท่าไหร่ สูงเป็น5 2 1 2 2 2 4 2 3 6เห็นไหมครับ3คูณ5เป็น
2 2
15
15ครับหน่วยเป็นอะไรก่อนนะครับ ตา
ตาราง
ราง
หน่วย
เซนติเมตรลูกเขาให้มาเซนติเมตร หรือนักเรียนจะเขียนแบบนี้ครูก็ไม่ว่านะครับหรือ15ตรสม จะเขียนตัวย่อก็ได้ครูไม่ว่า
บรรทัดมันน้อยครับขอตัวย่อดีกว่า
แล้วแต่นักเรียนเลยแต่นักเรียนต้องเข้าใจความหมายของเขานะครับ
วัดแล้วไอ้นี่เท่ากับ 1.1 ส่วน 2แล้วก็2 1 2แล้วก็คูณ6ส่วนตัดเป็น3
นักเรียนจะใช้วิธีไหนก็ได้นักเรียนตัดทอนให้มันหายไปก่อนแต่ถ้าบางทีมันตัดทอนไม่ได้มันก็ต้องคูณแล้วก็ทำเป็นจุดทศนิยมมันมี2กรณีนะครับนักเรียนนั้นนักเรียนต้องหาเทคนิคของนักเรียนเองแล้วนะ
เขียนได้เหรอ
อ่ะ เขียนได้เลยครับลูก นักเรียนครับวิธีทำ วิธีทำครับเขียนสูตร ข้างบน
สูตรโคตร
เขียนสูตรข้างบนเลยเขียนสูตรอ่ะมันหนังสือมันให้เนื้อหาเรามาน้อยใช่ไหมลูกนักเรียนเขียนแล้วครับเขียนสูตรตรงเลข6ข้างบนเห็นไหม สูตร อะไรครับพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1/2คูณฐานคูณสูงแล้วก็ทำลงมาเลยลูกทำทับรูปไปได้เลยครูไม่ซีเรียส แต่คำตอบเอามาใส่บรรทัดล่างโอเคไหม เขียนทับรูปไปเลย
เดี๋ยวค่ะ
ครูเขียนในรูปเลยเหรอ
เขียนได้เลยครับเขียนทับรูปไปได้เลยเพราะอะไรครับเพราะเราจะได้รู้ว่าคำตอบนี้มันมาได้อย่างไร
กูนี่สุดยอดจริงๆเลย
นะครับ นักเรียนครับเวลาเราหาสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมที่มันเป็นแบบนี้ เวลาเขาให้รูปมาเขาจะให้รูปมาแบบนี้นะนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องใส่ไข่ปลาครับเพื่อลากเส้นเพื่อหาความสูงให้ได้
ไข่ปลา
แล้วให้มันตั้งฉากนักเรียนลองวัดตรงนี้ของนักเรียนสิครับมันได้กี่เซน นักเรียนวัดแค่นี้ก่อนนะ ได้6เซน
ฮะ
มันได้6เซนจริงๆเหรอครับ
ได้ 2
ครับเขาเขียนให้แล้วครับ
ไม่เอาความจริงที่นักเรียนวัดได้เพราะตอนนี้มันเลือก
3เซนครับ3 เซน
3 เซน
มันเอาเรื่องอัตราส่วนเข้ามาใช้
3เซน
มันคือ3คูณอะไร
3 คูณ 2
แปลว่าของจริงแค่3ใช่ไหม
ว่า
มันคูณ2เข้ามาเพื่อให้มันเป็นอะไร เป็น6นักเรียน เมื่อทำไข่ปลานี้เสร็จปั๊บนักเรียนลองวัดตรงนี้สิครับมันจะได้แค่ 3.5 ใช่ไหม
ไม่ใช่ไหนวะอ๋อใช่
มันจะได้ 3.5 เมื่อมันได้ 3.5 ปั๊บแปลว่าตรงนี้ต้องคูณอะไรด้วย
คูณ2
คูณ2แล้วกลายเป็นอะไร
เป็น7
เป็น7 ซมถูกไหมฮะแปลว่ามันนี่คือตัวจริงแปลว่าทุกจุดที่เราเกิดขึ้นจะต้องคูณอะไรครับ
คูณสอง
คูณ2ตามอัตราส่วนและร้อยละไอ้ตามอัตราส่วนไอ้ขอโทษครับตามมาตราส่วน
ว่า 8.8 8 8คูณ8.2นี่4.1ใช่ไหมแล้วก็คูณ 2
ไม่ อันมันมาจาก 4.1 ถูกต้องมันมาจาก 4.1 ตรงนี้นักเรียนวัดได้เท่าไหร่คะ
แล้วก็คูณ 2
ได้2
2ครับ
แปลว่ามันคือ2คูณอะไร
2 คูณ 2
2 คูณ 2
คำตอบคือ
2 4
4
4 ซมนักเรียนครับคราวนี้เรารู้สูงแล้วเรารู้ข้อมูลทั้งหมดของเขาแล้วครับแต่เวลานำมาใช้งาน อ่ะ สูตรสามเหลี่ยมคือเศษ1/2คูณฐานคูณสูง เรารู้เศษ1/2เพราะเศษ1/2คือสูตรของเขาถูกไหมครับ ฐานคือตัวไหนลูก
6
คือ
6
เซน
6 เซน
ครับ
ฐานคือ6เซนนะครับนักเรียนอย่าเอามาบวกกันเด้อ ฐานคือ
6 เซน
6 เซน
แล้วสูงอะ
สูง7เซน
สูง7เซนครับหาพื้นที่ได้ยัง
หาได้แล้ว
ได้เท่าไหร่ครับ6 7
8 9 7
6 7
42
4 2ส่วนอะไรครับ
42 ส่วน 2
ตัดทอนได้โบ
ได้แม่สอง
2 1
2
2 2 2 1
4
2
คำตอบคือ21อะไร
21
หน่วยเป็น
หน่วยเป็นซม
เซน
ตรสมหรือตารางเซนติเมตรครับ อ่ะ วันนี้เราเอาแค่นี้ไว้ที่แค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะ ไป ทุกคนฝากลาคลิปครับ
บ๊ายบาย
ตรงไหนอ่านไม่ออกบอกครูนะครับ-1 คะแนนนะ